วันอยู่บำรุงไลฟ์หลังลือเฉลิมตัดขาดทักษิณ ยันผมไม่เคยพูดจากวนใคร วันอยู่บำรุงไลฟ์หลังลือเฉลิมตัดขาดทักษิณผมไม่เคยพูดจากวนใคร เดี๋ยวจะไปคุยพ่อว่ามันเรื่องเป็นอย่างไร วันที่ 4 ตุลาคมในวันอยู่บำรุง อดีตสสเพื่อไทยได้ออกมาไลฟ์ชี้แจงประเด็นครอบครัวของตน แตกหักกับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายก ด้วยกล่าวว่าผมไม่รู้เรื่องนี้มาก่อน ไม่รู้ว่าข่าวนี้มาจากไหน และไม่รู้ด้วยว่าใครเป็นคนให้ข่าว เห็นในเนื้อข่าวบอกว่าพ่อกับตนไปพูดจากวนโอ๊ย ผมยืนยันว่าไม่เคยพูดจาให้ร้ายพรรคเพื่อไทย แม้แต่ครั้งเดียว ถามว่าน้อยอกน้อยใจบางเรื่องมีไหมก็มี แต่ก็ได้แต่บ่นน้อยอกน้อยใจ แต่ก็ไม่เคยไปพูดจาให้ร้ายพรรค และตนก็จำไม่ได้นึกไม่ออกเพราะว่าไม่เคยทำ ผมไม่เคยพูดจากวนใส่ผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคแม้แต่ครั้งเดียว ยังงงอยู่ ผมยังไม่ได้คุยกับคุณพ่อว่าข่าวนี้เท็จจริงอย่างไร แต่ในเนื้อข่าวบอกว่าท่านทักษิณด่าผม พูดจากวนโอ๊ย แต่ผมไม่เคยพูดจากวนใคร ผมรู้จักเล็ก รู้จักโต รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ ผมยังไม่รู้ว่าข่าวนี้มาจากใคร เดี๋ยวไลฟ์แล้วจะไปคุยกับคุณพ่อ หรือว่าบุคลิกของตนกวนตนก็ไม่ทราบ ตนอยู่พรรคเพื่อไทยเคยพูดจาตลอดว่าตนไม่ไปไหน ตนจะอยู่เพื่อไทยไปตลอด จนกว่าเพื่อไทยจะไม่รักตนไม่รักครอบครัวตน ไม่ให้โอกาสพวกตน เรื่องนี้พูดไว้เท่านี้พอ